โขงนะคะ ซึ่งผ่านมาห้าปีกว่าแล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเป็นคนที่สิ้นหวังกับทุกขบวนการในประเทศนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์การตำรวจ ทหารหรือแม้แต่กระทรวงยุติธรรม เพราะว่าที่ผ่านมา เราได้เห็นแล้ว ความเป็นธรรมมันไม่มีอยู่จริงในประเทศนี้ กี่ชีวิตแล้วที่ต้องสังเวยให้กับความคิดเห็นที่แตกต่าง สามศพนี้นะคะ ขอย้อนกลับไปเมื่อปีหกหนึ่ง หลายคนในที่ทำงานอยู่กระทรวงยุติธรรม อาจจะไม่เคยรู้เลย ว่ามีคนที่มีความคิดเห็นที่แตกต่าง ถูกฆ่าตายขนาดนี้ เขาถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหดนะคะ ถูกตีจนหน้าเละ เอาเชือกรัดคอ แล้วผ่าท้องเอาแท่งปูนยัดนะคะ ไม่พอค่ะ จับยัดใส่กระสอบ มัดด้วยก้อนหินเอาไปถ่วงลงที่แม่น้ำโขง เพื่อจะทำลายหลักฐาน โดยจะไม่มีใครรู้เลยว่าคนเหล่านี้ที่สูญหายไปถูกฆ่าตายอย่างไร แต่วันหนึ่ง ความเลวระยำที่พวกมึงทำไว้ มันถูกเปิดเผยขึ้นมา อย่างน้อยๆ สามศพที่มันโผล่ขึ้นมาประจาน ประจานถึงความสารเลวของไอ้คนที่มันสั่งฆ่า กับไอ้คนที่มันมีส่วนร่วมในการสั่งฆ่า ประจานว่ามันเลวแค่ไหน คุณคิดว่าคนน่ะมันต้องเลวแค่ไหน มันถึงฆ่าคนได้ขนาดนี้ แล้วไม่ใช่มีแค่นี้ ยังอีกหลายชีวิตที่ถูกอุ้มหาย ผู้ลี้ภัยเขาหนีไปอยู่ต่างประเทศแล้ว ก็ยังไปถูกตามล่าฆ่า ไม่เจอศพ หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์สุรชัยนะคะ อาจารย์สุรชัยเนี่ยถูกฆ่าแล้วก็อุ้มหาย ถูกอุ้มหายและถูกฆ่าพร้อมกัน พร้อมกัน แต่ศพของอาจารย์สุรชัยถูกหายไป เหลือเพียงสองศพ จนทุกวันนี้ ต้องย้อนกลับมาว่า ศพหายไม่พอนะคะ ภรรยาของอาจารย์สุรชัยคือป้าน้อยนะคะ ยังต้องมารับผิดชอบ จ่ายให้กับผู้พิพากษาก็เรียกเขาประกันตัว เหมือนกับว่าหนีประกัน ต้องมารับผิดชอบเดือนละ สามพัน เพิ่งเพิ่งเพิ่งเมื่อล่าสุดนี้นะคะ ถูกตีเป็นบุคคลสูญหาย ก็ไม่ต้องสูญ ไม่ต้องจ่ายอีกแล้ว แต่ก่อนหน้านี้กี่ปีแล้วคะที่เขาต้องจ่าย ผัวถูกฆ่า ศพไม่ได้รับแล้ว ยังต้องมาชดใช้เงินอีก เดือนละ สามพัน เลวร้ายไหมคะ คุณว่าเลวร้ายไหมคะ ถามว่าวันนี้ทำไมต้องเล่นสามศพ สามศพนี้นะคะ เขาไม่ได้ฆ่าใครตาย เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย เขาผิดอย่างเดียวคือพูดความจริง การพูดความจริงเช่นเช่นกับบุ้ง บุ้งทำอะไรคะ บุ้งอาจจะมีการต่อสู้ของเขาอาจจะก้าวร้าว อาจจะทำให้คนหลายคนไม่ชอบใจ แต่ไม่ใช่ไม่ว่าจะความก้าวร้าวหรือคำพูดของเขาไม่เคยทำให้ใครตาย แต่พวกเราคนที่เห็นต่างนะคะ ถูกฆ่าซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วจากวันนั้นถึงวันนี้ มีซากศพไหนที่ได้รับความเป็นธรรม จริงๆขบวนการยุติธรรมอ่ะ มันไม่สมควรมีในประเทศนี้เลย มันต้องมีคำต่อท้ายหรือเปล่า ฝากไว้นะคะ ไหนๆถือโอกาสแล้วฝาก ไปถึงทวีสอดส่องอย่าลืมศาลส่งนี่ด้วยค่ะห้าปีกว่าแล้วคดีไปถึงไหน ช่วยตามด้วยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ